สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับ ปกรายงานผลการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งแต่ละท่านบอกว่าเฮ้ยปกนี้สวยมากเลยนะครับทำยังไงถึงจะเปลี่ยนได้เหมือนคุณครูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ วิธีการว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับ มีอยู่สองแบบที่จะมาสอนคุณครูนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยนมานะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ ให้ได้แบบรูปทรงประมาณนี้ก่อน สิ่งที่ต่างกันคือตรงเชฟตรงนี้แค่นั้นนะครับ กับแบบที่สองปรับมานะครับ เราก็จะได้แบบตามที่ผมลงไว้แบบตัวอย่างไว้ให้เลยนะครับ ก่อนอื่นแนะนำก่อนครับในไฟล์นะครับของ PowerPoint นะครับ เราจะมีแบบนะครับอยู่ด้วยกันห้าสีนะครับ มีสีทองนะครับ สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ สีม่วงนะครับ แล้วก็สีเขาเรียกสีฟ้าน้ำทะเลนะครับคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณครูนะครับ อยากจะใช้ปกไหนนะครับ ก็ไปเลือกนะครับ ปกนั้นมาเปลี่ยนนะครับ เช่นผมอยากได้สีทองนะครับ ผมก็จะไปแก้ไขเฉพาะหน้าที่หนึ่งกับสไลด์สไลด์ที่หนึ่งกับสไลด์ที่สองแค่นั้นครับ ส่วนถ้าเกิดท่านไหนอยากจะเปลี่ยนสีไหนนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ไปแก้แค่สไลด์ที่ห้ากับสไลด์ที่หกแค่นั้นพอนะครับแล้วผมจะมายกตัวอย่างนะครับของเอ่อปกสีทองละกันนะครับ เริ่มต้นจากที่เข้ามาที่สีปกสีทองนะครับ ผมจะทำการนะครับ ขั้นตอนที่จะสอนก็คือหนึ่งคือแก้ไขนะครับ ใส่รูปไปที่รูปทรงคล้ายๆเหมือนรูปทรงหลอดแคปซูลนะครับกับอันที่สองก็คือเปลี่ยนรูปในรูปวงกลมนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับนำชื่อของเราเนี่ยครับมาอยู่ด้านบนของเชฟวงกลม ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ส่วนขั้นตอนที่จะทำให้เป็นรูปแบบด้านซ้ายคือขั้นตอนที่สี่และห้าต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสอนเฉพาะขั้นตอนแรกก่อนนะครับ เพื่อที่ให้คุณครูท่านที่สนใจนะครับออยากจะใช้ง่ายๆนะครับ ก็ใช้วิธีแค่นี้พอนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่วิธีการนะครับ ผมก็จะทำการคลุมเช่นเดิมครับรูปทรงวงกลมนะครับ โดยที่จะมีรูปสีเทาทรงสีเทาและก็กรอบสีทองนะครับ ออกไปข้างนอกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการเลือกนะครับ รูปทรงสีเทาที่ผมอยากจะเปลี่ยนรูปนะครับ ของผมเข้าไปโดยในนี้นะครับ โดยวิธีการนะครับกดที่แทรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ โดยนำมาจากเครื่องนะครับ ผมก็ทำการเลือกไว้แล้วว่ารูปของผมจะใช้รูปไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเก็บรูปนะครับ อยู่ที่เขาเรียกอยู่ใน เครื่องของผมอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับผมอยากจะเปลี่ยนรูปเป็นรูปนี้นะครับอ่า เพราะฉะนั้นผมก็กดแทรกขึ้นมานะครับผมก็จะได้รูปนะครับที่ผมแทรกขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้วิธีการคือผมจะขยับรูปออกมานิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นรูปทรง ที่ผมจะไปเปลี่ยนนะครับคราวนี้หลังจากนั้นกดรูปทรงสีเทานะครับที่เราอยากจะเปลี่ยนเอารูปเข้าไปใส่ในเนี้ยนะครับกดขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นกดคลิกขวาครับ แล้วก็ นำ มาไว้กดคำว่านำมาไว้หน้าสุดนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผมก็จะได้รูปประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะแบบเห็น ลูกศิษย์สองท่านนี้ไม่หมดนะครับผมก็เลยจะทำการ หุบลงมาหน่อยนะครับ ย่อนะครับรูปทรงลงมาหน่อยนะครับ คราวนี้เราก็ประมาณไว้ว่าอยู่ทรงอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเผื่อเราอยากบอกว่าอยากจะเห็นนะครับรูปทรงเป็นประมาณไหนเราดูสังเกตนะครับเดี๋ยวผมเวลาจะกดกดเสร็จแล้วเราจะเห็นเงา กับรูปอยู่ในอยู่ในภาพเดียวกันนะครับ หลังจากที่เรากดค้างแล้วเลื่อนออกนะครับอ่ะผมกดค้างนะครับแล้วก็เลื่อนออกหรือเลื่อนเข้าเราจะเห็นรูปทรงสีเทาอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ อ่าเป็นเงาบางๆนะครับคราวนี้เราก็ดูว่าให้ รูปที่เราจะเปลี่ยนนะครับอยู่ในรูปทรงนั้นนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยครับ คราวนี้ผมก็มาจัดการเลื่อนอีกนิดนึงนะครับผมประมาณว่าอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนโดยการที่กด Ctrl ค้างไว้นะครับตอนนี้เรามีรูปที่หนึ่งนะครับก็คือรูปด้านหลังก่อนนะคลิกรูปที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นกด Ctrl ค้างไว้ตัวเมาส์นะครับจะเปลี่ยนจาก สี่แฉกนะครับไปเป็น สี่ทิศทางไปเป็น เครื่องหมายเมาส์พร้อมกับรูปบวกดูนะครับรูปบวกแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมกดคลิกอีกหนึ่งครั้ง นะครับก็จะกลายเป็นผมเลือกมาสองรูปหลังจากนั้นไปที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ แล้วก็ไปเลือกคำว่า ผสานรูปร่างกดคลิกหนึ่งครั้งครับแล้วก็ตัดจุดร่วมครับ เรียบร้อยครับได้มาแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนรูปอันนี้กันนะครับรูปที่สองเช่นเดียวกันครับเลื่อนมาใกล้ๆหน่อยนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนรูปเชฟอันนี้นะครับโดยการนะครับ ไปเลือกคำว่าแทรกนะครับเราเอารูปของเราเข้ามานะครับ ไปที่รูปภาพแล้วก็ไปอุปกรณ์นิ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนรูปนะครับให้คล้ายกันกับรูปนี้นะครับสมมติผมเอา รูป ครูท่านนี้มาเลยนะครับ อ่าเราก็มาทาบก่อนน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเราเอามาวางไว้ประมาณครึ่งหนึ่งของ ทรงหรือว่าจะมาวางยังไงก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราคลิกที่เชฟนะครับหรือรูปทรงกลมสีเทาที่เราอยากจะเอารูปของเราเนี่ยครับไปใส่ในนี้นะครับกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นกดคลิกขวาครับ แล้วก็นำมาไว้หน้าสุด อ่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับรูปนะครับใส่ด้านใน ก็ประมาณว่าให้อยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่าจะขยายเล็กใหญ่ยังไงอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นรูปทั้งสองรูปเนี้ยมาพร้อมๆกันแล้วเราก็ค่อยดูนะครับ เลื่อน อ่าเนี่ยนะครับ มาที่มุมนะครับ กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ จะเกิดเงา ทั้งสองชิ้นเลย ก็คือเงาสีรูปทรงกลมสีเทาด้านหลังนะครับ แล้วก็รูปคุณครูที่อยู่ด้านหน้านะครับ ผมก็ทำการขยายขึ้นมาหน่อยนะครับ อยากให้ใหญ่เหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บผมเลื่อนเพื่อให้ตรงตามแบบนะครับ ลองกดอีกทีนะครับ กดค้างนะครับ เพื่อขยับขึ้น ใกล้เคียงกันนะครับ อยากให้เห็นแขนนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะครบทั้งองค์ประกอบก็จะมีหัวนะครับ มือแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมไม่ได้ใช้แบบนี้นะ อ่ะ ผมกดคลิกรูปนะครับ ที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ กับกด Ctrl ค้างไว้เช่นเดิมครับ ที่ที่แป้นพิมพ์นะครับ Ctrl จะอยู่ซ้ายล่างนะครับ ของแป้นพิมพ์กดค้างไว้ สี่ทิศทางจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็กด เป็นการเลือกรูปสองรูปนะครับ หลังจากนั้นไปที่รูปร่างครับ แล้วก็ผสานรูปร่างนะครับ แล้วก็ไปที่จับจุดร่วม คราวนี้เราจะเอารูปนี้นะครับ ไปวางไว้ด้านหน้าของ รูปของอันนี้นะครับ เราก็ทำการ คลุมทั้งสองอันนะครับ กดคลิกขวาครับ นำมาไว้หน้าสุดก่อนนะครับ แล้วเราก็ เลื่อนนะครับเข้าไป แน่เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ลองดูนะครับว่าอยู่ประมาณไหนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมครูบอกเฮ้ยไม่ได้บางลูกศิษย์นะครับ ก็เลื่อนตำแหน่งนิดๆหน่อยๆได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ เลื่อนตำแหน่งที่คุณครูอยากได้นะครับอ่าสมมติเป็นตำแหน่งนี้นะครับ แต่ถ้าคุณครูบอกเฮ้ยไม่ได้ จะปิดลูกศิษย์ท่านนี้ไปเลยก็ได้นะครับ อ่าสมมติเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมขออนุญาตนะครับ ลองเป็นแบบปกตินะครับ ในตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้สอนอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับสมมติว่าผมวางตำแหน่งนี้นะครับ รูปอันอื่นก็ขึ้นอยู่กับรูปทรงที่คุณครูเลือกมานะครับ ถ้าเผื่อบางลูกศิษย์หรือว่าบางอะไรที่มันเป็นหลักก็อาจจะลองปรับรูปอื่นเข้ามานะครับ หรือว่าขยับ รูปด้านหลังเพื่อให้เหมาะสมเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้พอเลือกขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ อทำการคลุมนะครับ รูปทรงด้านหลังและก็ตัวหนังสือนะครับ แล้วกดคลิกขวานะครับนำมาไว้ข้างหน้าสุดเรียบร้อยครับ ก็จะได้แบบเดียวกันกับ แบบนี้นะครับแบบฝั่งซ้ายนะครับคราวนี้อันนี้คือตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างแบบแรกนะครับอย่างเช่นนี้ครับเห็นไหมครับก็จะเหมือนกันรูปทรงมาอยู่ข้างหน้ามีตัวรูปทรงที่เป็นตัวแคปซูลนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนตามวิธีที่หนึ่งนะครับแต่นะครับถ้าเผื่อคุณครูท่านไหนนะครับบอกว่าอยากได้แบบตามด้านหลังเลย อันนี้สำหรับคุณครู แบบที่หนึ่งนะครับคือพอใจกับรูปแบบผลงานแค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณครูอยากได้แบบตามที่เป็นฝั่งซ้ายก็จะมาทำวิธีต่อ ใน step ที่สองตามผมนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับพอมาถึงขั้นนี้คุณครูเลื่อนนะครับอันนี้ โลโก้นะครับออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกกดคลิกที่เป็นรูปทรงอันนี้นะครับ มาอยู่ด้านหน้านะครับมาไว้หน้าสุด อ่าเห็นไหมครับก็จะมาแล้ว นะครับรูปทรงหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็ทำการคลุมนะครับรูปเชฟที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาครับ แล้วก็นำมาไว้หน้าสุดเช่นกัน อ่ะแสดงว่ากดไม่ติด คลุมนะครับรูปคุณครูนะครับต้องมีสองชิ้นนะครับคือชิ้นหนึ่งคือรูปที่เป็นชิ้นคุณครูนะครับชิ้นที่สองคือกรอบสีทองด้านหลังนะครับต้องติดมาทั้งสองชิ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นกดคลิกขวาครับ แล้วก็นำมาไว้หน้าสุดอ้าวทำไมของผมไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวนะครับ ก็พยายามมาใกล้ๆรูปทรงนั้นหน่อยนะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็มาไว้หน้าสุดเราก็ได้รูปแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเห็นไหมครับ ขั้นตอนที่สามก็คือกรอบรูปนะครับอันนี้ที่เป็นชื่อของเราถูกถูกรูปอันนี้ทับอยู่ก็คลิกขวานะครับนำมาวางไว้หน้าสุด เช่นเดียวกันครับอีกจุดหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนก็คือตัวหนังสือนะครับ อันนี้นะครับชิ้นนี้ อ้าว ถ้างั้นผมขอขยับเลื่อนออกมานิดนึงนะครับผม กดนี่นะครับ แล้วก็นำมาไว้หน้าสุด นะครับแล้วก็เลื่อนเก็บเข้าไปที่ตำแหน่งเดิม เรียบร้อยครับแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็ นำโลโก้นะครับเข้าไปวางแต่วางไม่ได้ใช่ไหมครับก็กดคลิกขวาครับ นำมาไว้หน้าสุด คุณครูก็จะได้ ปกนะครับตามแบบ ของ artwork ที่ผมวางไว้ให้ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับเห็นไหมครับไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดคุณครูท่านไหนนะครับพอใจกับ step แรกที่เป็นแบบนี้ก็ทำแค่ step แรกที่ผมสอนเท่านั้นแต่ถ้าเกิดอยากได้นะครับใน step ที่สองก็มาเพิ่ม วิธีตามที่ผมบอกนะครับก็คือนำ รูปของกรอบนะครับที่เป็นสีทองนี้นะครับขึ้นมาวางไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็ นำรูปคุณครูนะครับ มาทับรูปทรงนะครับ ชิ้นนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเพิ่มนะครับ เอาชื่อนะครับ พร้อมกับชิ้นงานอันนี้ครับ ขึ้นมาวางไว้ด้านหน้า แล้วก็เอาตัวหนังสือนี้นะครับ ขึ้นมาวางไว้ด้านบนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาโลโก้มาใส่ก็จะจบนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนงงหรือสงสัยยังไงก็สามารถย้อนดูนะครับ วิธีการนะครับ เราค่อยๆทำตามไปทีละสเต็ปเรื่อยๆนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่นี้ครับ คุณครูก็จะได้รูปปกที่สวยงาม หรือว่าคุณครูบอกว่า เอ้ย ไม่อยากให้ลูกศิษย์คนนี้นะครับ เห็นแบบแปลกๆนะครับ ก็พยายามคลุมเพื่อให้ได้ทั้งสองชิ้นนะครับ อย่าลืม แบบนี้ก็ได้นะครับก็จะดูสวยงามขึ้น แต่รูปทรงอันนี้ก็ไม่ถูกทับแล้วนะครับ หรือว่าขยับนิดๆหน่อยๆ คุณครูสามารถปรับได้เองเลย เห็นไหมครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณครูก็จะได้ปกนะครับที่สวยงามไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ คุณครูก็ขอบพระคุณคุณครูทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจนะครับ ใช้ปกนี้นะครับ พยายามสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้คุณครูนำไปใช้งานนะครับ ในแบบที่หรูหรานะครับ เรียบหรูนะครับ คอนเซปต์ของทางผมนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ